ครับ นางเอกหน้าฟัด รุ้งจรัสสิคุณปอน้องบลู ขอเสียงปรบมือน้องบลูครับ นี่คือนางเอกคนหนึ่งนะครับที่มีความสามารถสูงทีเดียวเธอเป็นนางเอกคู่ขวัญ ของไนกี้เดอะคอมเมเดี้ครับ อย่าลืมนะครับที่สิบเก้าพบที่วัดเทียนถวายนะครับปทุมธานี พบกับทีมงาน ครอบครัวบ้านสุดที่รักครับ วันนี้น้องบูรับบทบาทเป็นอุษานะครับ นี่คือทายาทพระเอกดังในอดีตนะครับจำรูญศิษย์คุณปอ เธอมีเลือดศิลปินเต็มตัวของเธอทีเดียว พร้อมกับพรสวรรค์และพรแสวงของเธอที่มีอยู่ในตัวเอง ขอบคุณ เอ็น อาร์ นะครับที่ช่วยเชียร์เธอนะครับ น้องชัด The Comedian เนตตี้ The Comedian
เหรอ ลำแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
อย่าเหนื่อย
เหรอ
สวยมาก
หญิง ชาวเขา สาว ชาวป่า เหมือนกีบพกา หอมหวน เปรียเปล่งปลั่ง ดังเนื้อนวล ดังลำดวนโด่งดัง แม่บริสุทธิ์ ผุดพอง ผิวเหลือง ดังทองเมื่อทา เหมือน กับดอกบัว ตระการตาง จับจัง แม่เรือนรองผุดพองทั่ว ประดุจดอกบัว ไฟบัง
ปรบมือสักทีสิแม่
ขอบคุณนะคะ นานๆทีจะมาที่สิงห์บุรีนะแม่นะ
ใช่
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันนะจ๊ะอยู่กันยันเลิกเลยนะแม่นะ
อยู่กันอย่าเลิกนะแม่นะ
เหรอ
วันที่ ยี่สิบเก้า พบกันแน่นอนนะครับที่วัดเทียนถวายปทุมธานีนะครับใครว่างก็เรียนเชิญนะครับติดตามผลงานการแสดงของลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สอนบุตรสุดที่รักครับ
ถึง หนู จะชอบ เป็นหนี้ แต่การแสดงเต็มที่ แม่จ๋า
ขอบคุณนะคะ
ก้มกราบ เอ็น พี เอ็น อาร์
กอดใหม่ตลอด
ขอความเมตตา อ่อนๆขอ น้ำใจ ใส่พาน
คิดถึง
ให้หนู เอาไปบ้าน
ขอบคุณค่ะ
กอดนอน
คิดถึงมากค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณคุณ
ขอบคุณพี่นุชมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณเอฟ ซี น้องนายด้วยนะค
ขอเวลาสักครู่นะครับ
คิดถึง
ขอบพระคุณ
ะ
มาก
ค่ะ
ขอบคุณแม่ตลาดไทยนะคะขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะ
โควิดไม่ได้เจอกันเลยนะคะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อะไรตำตูดกูแล้ว
ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยนะคะขอบคุณคุณน้องขอบคุณพี่ด้วยนะคะ
อะไรตำหรือธรณีสูบมึง
ขอบคุณพี่สาว ขอบคุณพี่
ขอบพระคุณหลายๆ
ขอบคุณมาก
สาวนะ
ค่ะขอบใจ
เลยค่ะ
คะ
เยอะๆค่ะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณเอ็นอาร์
ขอบคุณนะคะขอบคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยนะคะ
แล้วก็เอ็น พีนะคะ
รู้รางวัล
ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพนะคะที่ให้รางวัลนะคะก็ขออย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะคะให้ตายไปเฉยๆอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย
ของงานแก้บน
ล้อเล่น
มึงนี่ปากพาอด
แหมก็เซาเย้าเย่เขาเมตตา
เล่นหาตังค์อย่าไปเล่นหาตีน
มันเป็นมุก
เป็นมุกเป็นมุก
ขอบคุณค่ะ
มุกจากตะแปนี่แหละเอามา
ขอบคุณพี่นุชด้วยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ขอบคุณป้านุช
ค่ะ
ป้านุช
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็อีกนุชหนึ่งขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะเป็นพี่สาวนุจรีเราเองเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
ขอบคุณนะคะโอ้โห มีรถห้องน้ำด้วย
เออมี
ขอบคุณนะเพมชัยนาทด้วยนะคะ
สบายใจเป็นไงเข้าเปล่า ได้เข้ายัง
ขอบคุณนะเพม
ไม่ได้เข้า
ทำไมไม่เข้าอ่ะ
ไม่ปวด
ขอบคุณนะปานะคะ
<laughs> อีเวน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบขอบคุณนะคะ
ขอบคุณป้ามากเลยนะคะเดินทาง
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ปนุษมีมีมีเผื่อหนูสักสองคนไหมคะปนุษ
มาจาก
โอ้รู้แล้ว
มีไหมคะป้า
มีไหมคะปนุษ
รู้มีป่ะ
ป้าบอกป้าเดินทางมาไกล
ไม่มี จ้าจะโชคดีนะป้า
<laughs> รู้รางวัลดีงี้มาแต่เมื่อคืนเลยเนี่ย
อ่ะแล้วไม่มาล่ะ
เออ
นี่เล่นเลิกดึกมากไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอบตต้องมาเยี่ยมกูตอนที่สี่
มาเยี่ยมทำไม
มาคุยกัน
เราก็บอกเขาไปเลย ว่าเราทิ้งเลขบัญชีไปแล้วอ่ะ
ฮะ <laughs> บ้าไม่เขียนติดไว้ที่ตู้ไปรษณีย์หน้าบ้าน บอกไม่อยู่นะวันนี้ไปเล่นลิเก
ชีวิตของฉันอุสาต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากๆเลยนะจ๊ะ
เพคะ
พี่ครับพ่อมึงสิบ้าเหรอพี่ เราเป็นชาวบ้านชาวช่องมึงไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลย
ฉันเป็นชาวบ้าน
เฮ้ยรู้ว่าเล่นเลือกเจ้าทั้งแรงเลยอ่ะ
เออ
ไม่วันนี้เป็นคนธรรมดา
ไง
เขาชื่ออุสาพี่ชื่ออะไร
กระสอบ
แล้วพี่ล่ะชื่ออะไร
เกษตร พี่สาวพี่น้องไง
พี่กระสอบพี่กระแสบ
มึงชื่อเกษตรจริงอ่ะ
เออ
หายรูปร่างไม่งอกไม่งามเลยเนาะ
โอ้โหมึงชื่อกระสอบหน้ายัดไข่กระสอบมากเลยนะ
ความจริงน่าจะเป็นกระสอบนี่กระสือ
เออสุดปัง
เออ สุดปัง
กลางคืนพี่ก็ตอบหัวสิไม่ได้สิอุสา
นี่พี่ทั้งสองคนชีวิตของฉันนะนะถ้าไม่มีพี่ทั้งสองคนฉันต้องแย่แน่ๆเลยไม่รู้ว่าฉันเนี่ยจะโตมาเป็นผู้เป็นคนได้ยังไง
ใช่ นี่อุตสา
อ้าว เอามึงไม่พูดต่อแล้วเอาเฉยๆ
เออกูเรียกเฉย
อ้าวอีเวนนี่รู้หรือเปล่าอุสาที่ทุกวันนี้ที่อุสาโตมาได้เนี่ยเพราะพี่สองคนนะไปขอนมจากวัดมาให้
โอ้พี่ ก็นั่นนะสิฉันน่ะรู้แล้วก็บ้านเรามันยากจนนี่พี่
ใช่ นี่อุตส่าห์ท่องไว้เลยความจนน่ะอีกไม่ช้าน่ะ
ทำไมอ่ะ
เราก็จะชินไง
เหมือนมึงกันนะ
เออทุกวันนี้กูก็ชินแล้ว
มันจะไม่ดีขึ้นเลยไง
เหมือนจะดี
ถามเข้า
อุตส่าห์พูดหน้าถีบนะ น้องสาวปะเนี่ยอุตส่าห์เลี้ยงมาบอกมันจะมันไม่ดีขึ้นเลยนะ
กู ถาม เอา
เอาชี
ปีนี้ดีปีนี้ดีแน่
เออชีวิตคนเรามันต้องดีขึ้น
ปีนี้ดีสิ
มันต้องมีขึ้นมีลง
ปีนี้ดี
เออ
เป็นไง
เหลืออีกเดือนเดียวอะดี
แล้วเดือนหน้ากูล่ะไอ้ปีหน้าล่ะ
ก็เหมือนคงเหมือนเดิมมันเนี่ย อุตส่าห์วันนี้น้ำปีกะปิน้ำปลาหมดเลย
อะไรนะจ๊ะ
กะปิน้ำปลาหมด
ก็นั่นน่ะสิของในครัวหมดเลยวันนี้ฉันก็ตั้งใจจะชวนพี่ๆเนี่ยไปเที่ยวตลาดจะ
อืม
ไปเที่ยวตลาด
ไปซื้อ ใช่จะไปซื้อของเข้าครัวซะหน่อยนะจ๊ะ
ใช่
ไปเที่ยวตลาดเสร็จเลยไปวัดอัมพวันได้ไหม
เขามีอะไรหรอ
ไปทำไมอ่ะ
อยากวิปัสสนา พี่อยากสงบจิตสงบใจ ช่วงนี้หมั่นเข้าวัดทำบุญ
มึงอ่ะ
เออ
โอ้โหกูอยากจะเชื่อจังเลย
แต่รอดูนะ
เนี่ยพี่ใจไหม แหม
อย่านะกูกูพวกกันนะ
จะขอไหว้เจ้าภาพแล้วกระโดดถีบนางเอกให้กูได้ไหม โอ้โห
พูดให้กำลังใจ
อ่าเชื่อ
ไปดีกว่า
จ้า
ไปไปไหนก็ไป
ไปเที่ยวกันนะพี่นะ
จ้า
นี่คือหญิงสาวนะครับก็ชอบออกท่องเที่ยว เพื่อหาสิ่งสวยงาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
คุณค่ะ
บูบุตรจำรูนน้อมวันทา
เสียงกรี๊ดยังเหนียวแน่น รักกันไปนานๆนะหมดโควิดแล้วจะมาอีกเปล่า
มีเสียงรำพันสั่นเสกคือเสียงจากเด็กธรรมดา
หมุนด้วย
หมุนด้วย
สวยมาก
มีเพียงการร และขับร้องมาให้ พี่น้องทวน หน้า
ฝากชาวสิงห์บุรีไว้ด้วยนะแม่นะ
หนูจะทุ่มเทเล่นลิเกไทยศิลปะสมัย นานมา
จะ
จะ
สวยสุด
รักไม่ขาดแคลนจากแฟนคลับมันมากเกินนับขนาด
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะขอบพระคุณหลายๆขอบใจเยอะๆค่ะ สวยสุด
ช่วยกันเอ็นดู ให้หนูโด่งดัง อย่าพึ่งเกลียดชังและเย็นชา
ขอเสียงปรบมือให้น้องบลูครับ นี่คือความฝากไว้นะครับว่าเมตตาเธอสงสารเธอและทั้งสามสาวก็ออกตลาดครับเพื่อไปซื้อของประทินความงามของสาว